โอ้ย เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยเมื่อไหร่จะเต็มคันรถแล้วเนี่ยโอ้ย เฌอแตม มาช่วยแม่หน่อยลูกเร็ว
ค่ะ
อ่ะช่วยกันเอาทรายใส่รถเข็นหน่อยนะ อ่ะ ยกขึ้นไปเลยค่ะ
หนักจะตายอยู่แล้วนะคะแม่
โอ้ย เฮ้ย โอ้ย
แม่คะ ที่ดำเหนื่อยจังเลยค่ะทำไมฉันต้องมาทำงานหนักอย่างนี้ด้วยอะคะ
เราก็ต้องช่วยกันทำงานหาเงินสิลูกเนี่ยจะได้ไปเรียนหนังสือมีความรู้ อดทนหน่อยนะลูกนะ เดี๋ยวเสร็จตรงนี้แล้วแม่ให้เฌอแตมไปเล่นก็ได้
เย้
อ่ะไปเราขนทรายไปใส่ตรงนั้นกัน เฮ้ย โอ้ย โอ้ยเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อนหิวก็หิว แม่จะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ย
ไปเล่นกันได้ไหมคะ
อีกนิดนะลูกนะอดทนอีกนิดนะคะ
ค่ะ
เย้ งานวันนี้เสร็จแล้วจ้า เฌอแตมอยากเล่นตรงไหนบอกแม่เลย
ตรงนี้ค่ะ
ตรงนู้นเหรอ โอเค ลองไปเล่นในทรายดีไหม
แม่แก้ชุดดำ
เอ้าเฌอแตมเป็นลูกแม่ไม่ให้แกล้งเฌอแตมจะให้แม่ไปแกล้งใครอะไปเราไปเล่นกันดีกว่า
ไปเล่นสนามเด็กเล่นด้วยกันเย้ ได้เล่นแล้วเหนียวว่าช่างวันแอบเก็บก้อนหินด้วย
เฌอแตมเล่นดีๆนะลูกระวังอย่าให้มันอันตรายนะเดี๋ยวแม่เดินเล่นแถวนี้แหละ
ค่ะไม่เล่นอะไรอันตรายหรอกค่ะ
อยู่กับลูกสองคน พ่อไปทำงานอยู่ดูไบไม่กลับมาสักทีบอกจะขนเงินมาให้เยอะๆ5 ปีแล้วเนี่ยไม่ได้สักบาทเลย ทำงานกันเหนื่อยก็เหนื่อยลำบากจนจะไม่ไหวแล้วเนี่ยฮะเอ๊ะเสียงอะไรอะ ฮะนั่นเด็กนี่ ฮะเด็กที่ไหนเนี่ยพ่อแม่ไปอยู่ที่ไหนชื่ออะไรคะ อะไรหรอตรงนั้นไม่เห็นมีอะไรเลยลูก ชื่ออะไรคะป้าถามเธอไม่บอกชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรอะ เอ๊ะไม่คุยกับเราสงสัยจะเป็นเด็กอินเตอร์ไม่ใช่เด็กไทยใช่ไหมคะ ใช่ด้วยพยักหน้า Hello What's your name What's your name อุ๊ย อุ้ยนั่นนะ พ่อแม่ไปไหนคะทำไมอยู่ตรงนี้คนเดียวคะลูก อะไรมะม่วงอยากกินมะม่วงเหรอเอ๊ะมองหาอะไรก็ไม่เห็นมีคนเลย โอ้โอ้เอ๊ะเอ๊ะชแตมชแตมแม่เจอเด็กลูก
ฮะเจอเด็กเหรอคะแม่ที่ไหน
นี่ไงแม่เจอเด็กน่ารักมากเลยชแตมเราไปช่วยกันหาพ่อหาแม่เขากันดีกว่า
ค่ะ
ไปลูกไปเร็ว เด็กที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ โอ้โอ้โอ้จะร้องแล้วจะร้องแล้วเร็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 ว
ไม่ต้องลองนะคะเล่นกับพี่นะคะเดี๋ยวพี่จะแบกเพลงให้ดูค่ะ
เอาเลย Let's kill this love ปับปะดาปับปะปับ
ยังเราไม่อยู่เลยค่ะแม่
จะตามร้องเพลงกับน้องเลยได้ไหม แม่มดเลยลูกแม่มด1 2 3 1
ถ้าหากฉัน มีเวทมนต์ เป็นแม่มดมีเวทมนต์
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z อาจจะแต่แม่มดเร็วถ้าหากฉัน มีเวทมนต์ต้องทำให้ทำหน้าให้น้องเห็นด้วยอ่ะ
ถ้าหากฉัน มีเวทมนต์เป็นแม่มดมีเล็บมไม้มียายจะเสกเธอ ให้สนใจ A B C D E F G
H I J K L M N O P
Q R S T U V W X Y and Z A B C D E F G
ชแตมน้องชอบเพลงมีความรู้นะน้องไม่ชอบเพลงแม่มดแปลว่า A B C
ขอ
น้องปริมน้องปริมอยู่ไหนลูก น้องปริมน้องปริม ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มีน้องปริมอยู่ไหนลูกน้องปริม โอ้ยน้องปริมน้องกำลังลำบากอยู่แน่ๆเลยแม่ไม่น่าช้อปปิ้งเพลินจนลืมลูกเลยอะ โอ้ลูกแม่ตกระกำลำบากอยู่ที่ไหนเนี่ย หรืออยู่ในนี้ ไม่มี ฮะน่าเสียงเหมือนน้องปิมนี่อยู่ไหนนั่นไงนั่นไงนั่นไง
Q R S T U
ลูกแม่
V
ลูกแม่
โอ้ย
พ่อยังชั่ว พ่อยังชั่ว พ่อยังชั่ว
คอยยังชั่วนี่คุณเป็นแม่ของเด็กเหรอคะ
ใช่ค่ะโอ้ลูกขอบคุณมากนะคะ
ค่ะไม่เป็น ค่ะ โอ้เจอแม่แล้วนะเจอแม่แล้วนะคะ ลูกนะเจอแม่แล้วนะไม่ต้องร้องนะลูกนะ น่ารักมากเลยโอ้
ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยดูแลน้องปิมให้
ไม่เป็นไรค่ะมันเป็นหน้าที่ของพลเมืองดีค่ะ
ใช่ค่ะและน้องก็น่ารักมากเลย
ฉันไม่มีอะไรจะตอบแทนเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องตอบแทนก็ได้ค่ะ
ไม่ได้หรอกค่ะสำหรับคนดีๆอย่างคุณ แต่ฉันมีบ้านพร้อมที่ดินอยู่ตรงสุขุมวิทนะคะทุกวันนี้ไม่ได้ใช้มูลค่าประมาณแค่300 ล้านนะคะแต่ฉันยกให้คุณเลยค่ะ
ฮะ300 ล้าน สแตมป์เราจะรวยกันแล้วเย้ โอ้ย
พ่อยังชั่ว
คอยยังชั่ว จะแต่บอกพ่อยังชั่ว
จะแต่บอกพ่อยังชั่ว
พ่อยังชั่ว
ก็ทุกวันแม่ก็พูด
แม่ก็พูดว่าพ่อชั่ว
คอยยังชั่ว จบแล้วนะคะเป็นยังไงมั่งดารารับเชิญของเราน่ารักไหม น่ารักมากเลยถ้าชอบก็คอมเมนต์บอกนะเดี๋ยวแม่ให้มาเล่นบ่อยๆนะคะมาถึงคำถามกันแล้วแม่จะถามว่ามูลค่าบ้านพร้อมที่ดินนะคะที่คุณแม่คนสวยนี่นะจะยกให้แม่ปูเป้นะเท่าไหร่ระหว่างข้อ 1 200 บาท ข้อ 2 300 ล้าน ข้อ 3 3,000 ล้าน รู้คำตอบกันแล้วก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะคะ
อยู่ไหนนะ โอ๊ยจำได้ว่าเอาเก็บจริงด้วย เอ๊ะแล้วอีกอันหนึ่งอยู่ไหน พี่นาเห็นทองของชิตไหมคะ
อ้าวก็ถืออยู่นั่นอันนึงไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะจริงๆชีมี2อันแต่นี่มันเหลืออันเดียวเอง
อ้าวเหรอพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าของเชอแตมหายไปไหนแล้วเชอแตมเห็นสร้อยพี่ไหมเนี่ย พี่นะหา ไม่เจอเลย
เชอแตมก็ไม่เห็นเหมือนกันค่ะเอ๊ะแล้วทำไมของพวกเราถึงหายไปพร้อมๆกันอย่างนี้นะ
อย่างเงี้ยมันต้องมีเงื่อนงำแน่ๆ
ฮ่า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  ดูกองสมบัติมหาศาลของฉันตรงนี้สิ นี่ก็มงกุฎของเจ้าหญิงออโรราไปขโมยมาตอนหลับสนิทเลย สวยงามนี่ก็เงินแท้ๆของโจรสลัดเป็นไงล่ะโจรสลัดยังต้องแพ้ข้าเลยฮ่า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 ส่วนนี้เครื่องสำอางสุดล้ำค่าของเจ้าหญิงแอเรียลเฮ้เสร็จข้าด้วย โอ้โหอะไรอีกเนี่ยกิฟอันนี้ก็ถอดมาจากหัวของสโนไวท์เลยฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็นี่ทองของยายหนูกิมจิเกาหลี ตัวเล็กนิดเดียวรวยนะเนี่ยแล้วก็นี่อีกสร้อยไข่มุกเกาหลีจากยายหนูกิมจิตัวโต ช่างสวยงามล้ำค่าสมกับที่ปีนหน้าต่างบ้านไปขโมยมาเลย เวลาแห่งความสุขมาแล้วเช็ดทำความสะอาดสมบัติสุดล้ำค่าของตัวเองนี่ทำให้เพลิดเพลินเจริญใจดีจริงๆดูสิทองแท่งใหม่ของฉัน เงาวิบวับไปหมด
นั่นไงเฌอแตมยายแม่มดที่ขโมยเอาของเรามาจริงๆด้วย
ใช่ค่ะพี่แอนนาเอาของเรามาและยังบอกว่าเป็นของตัวเองนิสัยไม่ดีจริงๆเลย
อย่างนี้เราต้องแก้เผ็ดไส้เข็ด
แล้วจะทำยังไงดีล่ะคะพี่แอนนา
เอาอย่างนี้ดีไหมนี่เดี๋ยวเฌอแตมเข้าไปอยู่ในกล่องนะแล้วคราวนี้พอพี่จะไปล่อแม่มดเองแล้วพอแม่มดเผลอเฌอแตมก็คลานไปหยิบของเลยนะ
โอ้โหยูนิคอร์นที่ไปขโมยนางฟ้ายูนิคอร์นมาสวยงามจริงๆเลย
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย
อ้าวยายสาวเกาหลีนั่นเป็นไรเนี่ยเก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวมาเห็นสมบัติเรา เป็นอะไรรำคาญจริงๆเลย อะไรมาโวยวายในแถวนี้
พอดีหนูหกล้มค่ะ
หกล้มแล้วมาบอกฉันทำไม
มีก้อนหินสีทองอยู่หน้าบ้านคุณป้าค่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะหนูสะดุดล้มค่ะ
ฮะก้อนหินสีทองอยู่ไหนอยู่ไหนพาฉันไปดูสิ
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ
ไปเร็วเดินเร็วๆสิเดินเร็วสิ
ได้เวลาฉันแสดงฝีมือแล้วสินะค่ะเลยดีค่ะ โอ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
โถ่ไอ้แค่เดินสะดุดก้อนขี้หมาทองเทิงเลยไม่เห็นจะมีเลย
ฮะจะแม่มมาแล้วทำไงดีอยู่นิ่งๆก่อนดีกว่า
อ้าวแล้วใครเอากล่องอะไรมาวางไว้ตรงนี้เนี่ยเกะกะรกบ้านจริงๆเลยโยนทิ้งเลยดีกว่า เฮ้ย
เฌอแตมเป็นยังไงบ้าง ได้ของเราคืนมาไหม
ได้ยังไงล่ะคะพี่แอนนาโดนมันเนี่ยไม่ได้ผลค่ะ
งั้นเอาวิธีนี้ดีกว่านี่เฌอแตมเดี๋ยวเฌอแตมเข็นรถเข็นไปแจกขนมนะเดี๋ยวพอแม่มดเผลอพี่จะไปขโมยเอง
ได้เลยค่ะพี่แอนนา ขนมอร่อยอร่อยจ้าโอ้ขนมอร่อยอร่อยค่ะขนมอร่อยอร่อยค่ะ
อย่าเข้ามาไปไปรำคาญขนมอะไรฉันไม่มีตังค์ซื้อหรอก
แจกค่ะ
ฮะแจกอันไหนจ้าที่แจกอ่ะ
อยากทานไหนก็แจกหมดค่ะ
โอ้โห มาเดี๋ยวดูซิมีขนมอะไรแจกบ้างโอ้โห เห็นแล้วหิวเลยนะเนี่ยตอนแรกก็ไม่หิวอ่ะ เอาอันนี้เลยนะใหญ่ๆ
ต้องไปแช่ตู้เย็นทันทีเลยนะคะคุณป้า เดี๋ยวมันจะละลายค่ะ
อ๋อเหรอต้องไปแช่เหรอเดี๋ยวมานะ อุ๊ยเปลี่ยนใจอ่ะ ป้าว่าป้ากินเลยดีกว่าไม่ต้องแช่ไม่ต้องกลัวละลายด้วย ขอบคุณนะคะที่เอามาแจก
อ้าว
ไม่ส่งเลยจ้ะพี่นะ
โห พี่ยังไม่ได้ออกโรงเลยอะเอาวิธีใหม่ดีกว่า แอบฟังสิแล้วเราแอบฟังแม่มด ดูซิว่าจะมีจุดอ่อนตรงไหน
สร้อยคอเอลซ่านี่ช่างสวยจริงๆเลยขาดแต่มงกุฎเอลซ่านี่แหละหาไม่ได้สักทีไม่รู้มันไปอยู่ที่ไหนเนี่ย ถ้าได้นะก็ perfect ครบเซต
มงกุฎเอลซ่า รู้แล้ว เอานี้ดีกว่าเฌอแตม เราเอามงกุฎปลอมที่เราเสกเนี่ยไปล่อแม่มด
เยี่ยมไปเลยค่ะพี่นะ
อุ้ย
อุ๊ย
มงกุฎเอล
มงกุฎเอลซ่าตกว้าว
ฮะได้ยินอะไรมงกุฎเอลซ่า ฮะ มงกุฎเอลซ่าจริงๆด้วย โอ้โห มงกุฎเอลซ่าสวยงามสมคำล่ำลือจริงๆ
แม่มดกำลังเผลอแล้ว ไปกันเร็ว
โอ้สวยจังเลยโอ้โหอย่างนี้นี่เองอะเพชรสีฟ้า ลายเป็นเกล็ดหิมะเย็นเจี๊ยบเลยเนี่ยเหรอที่เอลซ่าชอบใส่
นี่ไงทองชแดม
นี่ไงสร้อยของพี่
เดี๋ยวเราเอาของทุกอันไปคืนเจ้าของกันดีกว่าพี่นะ เดี๋ยวชิตาเอามาไปด้วย
โอ้โหหาตั้งนานมาอยู่หน้าบ้านแล้วนี่เองอะ สงสัยเราคงจะมีบุญวาสนาจะได้ของที่อยากได้ทุกอย่างมีความสุขจังเลย
เย้ เสร็จแล้ว ได้มาแล้ว
เอาเข้าไปเก็บกับคอลเลกชันเอลซ่าดีกว่า ฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมของหายไปหมดยังดีนะยังมีมงกุฎเอลซ่าเหลืออยู่ ฮะทำไมมงกุฎกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วเป็นของเล่นอลบาดไปแล้วเนี่ยฮะ เฮ้ยแล้วกินอะไรเหม็นๆเฮ้ยกินอะไรเหม็นๆเนี่ยฮะ ถุงอะไรเหม็นจังฮะฮะ
ใครใคร
อะไรเนี่ย
<laughs> เก้าอี้
เกะกะโลกบ้านจริงโยนทิ้งเลยดีกว่า โอ้ยพ่อลูกคู่นี้นี่ เล่นกันไม่เคยเก็บเลย โอ้ย
ฉันเป็นคน ที่ลอย เพื่อทางมาฉันเป็นคนที่ดี ฉันเป็นเต่าดิฉันก็เธอได้อยู่ในน้ำเหมือนแอลได้ทำอีกคนที่ฉัน โอ้โอ้โอ้ หน้าฉันแน่ ทาเล็บทาเล็บ ไปตลอดทาง ฉันไม่อยากทาเล็บแบบนี้เราทาเล็บทาเล็บทาเล็บ อยากฉันเป็นเด็กตลก และฉันเป็นผีเสื้อเฉยสวยและฉันก็จะบินให้สนุกสนานและยิ้มดอกไม้ได้ สนานอร่อย
ดูสิ เก็บให้มันเป็นที่ได้ไหม โอ้ย แล้วบอกกี่อันกี่อันเอามาไว้ด้วยกันหมดโอ้ย
ฮะแม่เป็นอะไร ต้องเดินช่วยแม่แล้ว ติ๊กตักติ๊กไม่เป็นอะไร
ตะขาบยักษ์
ฉันช่วยเองแปลงร่าง
อะไรกันเนี่ยชะแตมเป็นนางฟ้าเหรอลูก
ใช่
จัดการตะขาบยักษ์ให้แม่หน่อย
ชอบได้ไหมคะ
ควายเหรอลูกไม่ชอบแม่กลัวเหมือนกันดูสิเข่ายาวมากเลยเนี่ยมันเดินมาขวิดแม่ไม่เอา
เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนเป็นตัวเองให้ค่ะ
เอาเลยเอาเลยเร็วจะเดินมาแล้ว
ปิ้ง
ไม่เอา ไม่เอา
ปิ้ง
ไม่เอาตัวนี้
ปิ้ง
ทำไมเสกไม่กลับสักที
ปิ้ง
อุ๊ย
อุ้ยจับผิด ปิ้ง ปิ้ง ได้ไหมคะ
โอเคค่ะได้ค่ะลูกขาโห แม่นี่หัวใจจะวายอะ
เต่าเต่าตา รีบ ไปนะคะ
จะไปไหนคะลูก
ก็เอาไปอยู่ข้างนอกเลย
จะไปปลูกเหรอโอเคค่ะไปค่ะไปปลูกเลยค่ะต้นตะขาบยักษ์ของเชอแตมมาค่ะ
อย่าไปทำร้ายใครอีก ที่ตรงนี้นะคะจะขาไปนะ ฮะไม่เป็นอะไร
แต่มันตกใจดิ
ลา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  ไม่เป็นอะไร ทำเล็บ ทำเล็บทำเล็บ ฮะไม่เป็นอะไร อะไร ฮะไม่เป็นอะไร ต้องเดินช่วยแม่แล้ว
บอกว่าต้องรีบไปช่วยแม่แล้วแล้วเชอแตมก็รีบลุกวิ่งไปเลยอ่ะ
ลุกเลย หนึ่งสองมองกล้อง
ต้องรีบไปช่วยแม่แล้ว
ลุกไปเลย
ลุกวิ่งเลย
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ทำไม
นี่รีบยังนี่รีบแล้ว
ยังไม่กินแต่แค่เดินตักตักตัก
แล้วไปไม่รีบแล้ว ไม่เอาตัวนี้
ปิง
ทำไมเสกไม่กลับสักที
ปิง ทำไม ให้พ่อปิง
หยิบจิ้งจกมาแล้วก็ถามว่าแม่ว่าชอบตัว
อย่านะ
เอาแบบนี้ไหมคะ
ไม่จะเลยกลัว
เออเฌอแตมกลัวเหรอ
โอเคค่ะไปค่ะไปปลูกเลยค่ะต้นตะขาบยักษ์ของเชอแตมมาค่ะ
กลัว ตะขาบยักษ์ จะกลัวตะขาบยักษ์
กลัวทำไมเนาะ เอาไปเอาหมอนอันใหญ่มาจากไหนอะ ฮะ ไปเอาของพ่อมาเหรอ ฮะ นี่แอบเอาหมอนพ่อมาเหรอ
ใช่
เดี๋ยวพ่อนอนกอดอะไรอยู่อะ
มันกอด
ตัวเอง
หมอน
อ่ะจบไปอีกเล่มแล้วนอนได้ยัง
ยังไม่ได้จบเลย
ยังไม่ได้จบอีกเหรออ่ะอยากอ่านเล่มไหนมาหยิบมา พามพามเอาเล่มไหน เอาเล่มไหนจ้าที่รัก
เดี๋ยว อันคืออะไรอ่ะ
อันนี้ helping จะได้รู้จักรู้ช่วยเหลือคนอื่น อะไรคะ
อันเปลี่ยนด้วย
เอาไหนดี
อันนี้ด้วยค่ะ
อุ๊ยอุ๊ยเชอแตม เราเล่นกันจนตี 3เลย ตี 3เราต้องรีบนอนโดยด่วนตี 3จำได้ไหมนอนเร็วนอนเร็วนอนเร็ว เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยตายทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยโอ๊ยตาสว่างเลยอะง่วงยังง่วงยัง
ยัง
ยังเหรอทำไงล่ะเราสองคนนะ พ่อหลับคนเดียวอีกแล้ว1 2 3หลับกันนะ1 2 3หลับ หลับแล้วใช่เปล่า เฌอแตมแม่เป็นห่วงนะมันตี 3เฌอแตมต้องหลับ
ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องกลัว
เออไม่กลัวเหรอ แล้วจะทำอะไรเนี่ย จะอ่านไปป้าพีเหรอ อ่ะไม่กลัวใช่ไหมไม่กลัวก็ไม่กลัว โอ้โอ้โอ้เจ็บเห็นไหมอะตื่นเล่นตอนตี 3เจ็บเลยกลัวยัง
ยัง
เอายังอีกอ่ะมาแม่อยู่เป็นเพื่อน อีกเล่มเดียวแล้วนอนโอเคไหม มา ตอนอะไรเนี่ย The King The Cook and the Wizard โอ้อยากอ่านอยากฟังตอนนี้เหรอคะโอเคค่ะ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วโอ๊ย
ไฟ
ไฟดับอ้ายทำไงดีกลัวกลัวทำไมไฟดับอีกแล้ว
ดับ
ฮะไฟมาแล้ว
ทำไมผมแม่เป็นอย่างนี้
ยังไงยังไง ก็แม่กลัวมากกลัวจนผมตั้งเลยดูดิก็บอกแล้วให้นอนให้นอนดูแม่กลัว แล้วหัวแม่เป็นอย่างนี้ทำยังไงอะ มองอะไรล่ะไม่เคยเห็นคนหัวตั้งเหรอ ฮะไฟดับ
ฟังมาแล้วแม่ทำไมแกเป็นคิตตี้แล้ว
โอ๊ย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 
ช่วยด้วยเหรอ ช่วยยังไงดีเนี่ย หิวข้าวเหรอ อยากกินเฉาก๊วยเหรอ ถึงขนาดนี้แล้วช่วยเรามาหาไม่อะไรให้กินไม่ได้หรอกค่ะ ปลาทูอยากกินปลาทูเหรอ ไม่ใช่เหรอ อยากกลับกลายเป็นแม่เหรอ เดี๋ยวจะช่วยเองทำไงดีนะทำไงดีนะ แม่เป็นอย่างนี้ก็น่ารักดีนะพี่เบิร์นเลย นึกออกแล้วถ้าอย่างนี้ดีกว่า ใช้วิชานี่แหละสกุชิสกุชิ ช่วงกลับกลายเป็นแม่ ดึงดึง อืม
โอ้กลับมาแล้วเฮ้ยเฌอแตมขอบคุณนะคะที่ช่วยแม่ เก่งจังเลย แม่บอกแล้วตี 3ต้องนอนห้ามเล่นนอนเลยไหม
ไม่เอาไม่ง่วง
โอเคงั้นกูดไนท์ค่ะลูก แม่นอนแล้วแม่กลัวแม่นอนแล้ว
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ